สวัสดีค่ะ
ครับ
ได้เวลาตัดผมให้ป๊าแล้ว ยาวมากแล้วเนี่ย ยาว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 ได้เวลาตัดผมแล้ว โอ๊ยกว่าจะจับให้ตัดได้ทีหนึ่งเอ้ยฉันไม่อยากตัด ฉันไม่อยากตัดเอ้ยกลัวแต่เอ้ย ก็เลยจะตัดผมให้เพิ่นนะคะ วันนี้น่าจะตัดผมให้ให้ป๊านะคะ ได้เวลาตัดผมแล้วนะคะ อ่ามาตัดผมกันยาวมากเลยเนี่ย ยาวจนไม่รู้จะยาวยังไงพี่พลอยแบบรับไม่ได้เลย ดังไหมเนาะจะดังอีกไหมเนาะนะคะ เพราะว่าพี่พลอยไม่ได้ใช้ นานๆใช้ทีนึงเนาะ ยาวยาว <laughs> ยาวยาวมากป้าบอกว่ายาวมากแล้ว แหมจะตัดให้ตั้งนานแล้วไม่ยอมตัด พอยาวแล้วรำคาญอยู่ค่ะ พอยาวแล้วรำคาญ รู้เลย จะให้เราตัดให้ อ่า เดี๋ยวตัดผมให้ป้าก่อนเนาะ
Yeah, no.
ลิตรบีด
Little bit, yeah, no.
อืมเยอะ
Yeah, go, go.
อ่าโอเค โอเค แหมกลัวแต่ว่าเราจะตัดสั้น
Thank you. Thank you.
กลัวแต่เราจะตัดสั้นนั่นแหละ ตัดที่ร้านเลย ไม่ได้เรื่อง เพราะว่าพี่พลอยดูแล้ว พี่พลอยไม่ให้ตัดหรอก พี่พลอยตัดเอง เสียงดังหน่อยนะ มันไม่ค่อยได้ใช้ แกกลัวแก แกกลัวสั้น <laughs> ไม่ต้องกลัวหรอก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่พลอยนิสาด้วยนะคะ เอฟ ซี สงสัยฝนจะตกอีกแล้วนี่ ถ้าแกไปตัดที่ร้านนะพี่พลอยไม่ค่อยถูกใจหรอก เพราะว่าพี่พลอยตัดเองแล้วพี่พลอยจะรู้ไง ตัดที่ร้านนะพี่พี่พลอยก็ต้องบอกเขาอยู่ดีอ่ะ กี่นาทีแล้วคะกี่นาทีแล้วเดี๋ยวดูก่อน กี่นาทีแล้วคะอ่าได้สี่นาทีเอง จะตัดให้ป้าเดือนละครั้งค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยเดือนอันนี้มันไม่ใช่เดือนละครั้งแล้วเนี่ยมันสองเดือนแล้วเนี่ยยาวเลย เดี๋ยวพี่พลอยตัดให้ป้าต่อก่อนเนาะเดี๋ยวพี่พลอยตัดให้ป้าต่อก่อนนะคะ เอาบ๊ายบายค่ะพี่ <laughs> บายบายเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะมันยาวไง ค่ะขอบคุณนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์พี่พลอยด้วยนะคะ